ก้าวไป เกือบจะครึ่งทางแล้วค่ะ แล้วก็อากาศไม่ได้ร้อนอบอ้าว เนี่ยตรงนี้เป็นผาลงไปเนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะลักษณะเนี่ยเหมือนหินมันสไลด์ลงไปเนี่ยแหละค่ะ อากาศเย็นดีนะจ๊ะ เห็นแล้วใช่ไหมว่าหินที่ร่วงหล่นลงไปลักษณะเป็นยังไง เขาน้อย ป้านะพาเลาะไปทุกที่ที่เราจะไป ดูหินอัคนี ชมวิวสวย ที่เขาน้อย เวลามุ่งหน้านะคะ ไปที่เขาน้อยจ้า วัดเขาน้อยแสงอรุณ เดี๋ยวจะพาไปชมความสวยงาม ของหินอัคนีที่นี่ แล้วลองเปรียบเทียบกันเองนะว่าจะมีความแตกต่างจากสองที่ที่ป้าเคยไปยังไงบ้าง โอ้ที่นี่มีศาลาเก่า แล้วก็ เขาเรียกอะไรคะเสื่อมโทรมตามสภาพแล้วค่ะ นะคะ เสื่อมโทรมตามสภาพแล้ว เป็นศาลาเก่า ศาลาไม้นะคะ นู่นเราเห็นบันไดทางขึ้นแล้วจ้ะ วัดเขาน้อยแสงอรุณ ตั้งอยู่ที่เชิงเขาน้อย ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ บริเวณวัดเงียบสงบ ร่มรื่น เต็มไปด้วยไม้ป่านานาพันธุ์ เมื่อมองไกลๆ จะเห็นยอดเขาน้อย มีลักษณะเป็นลานสีดำ เกิดจากหินอัคนีที่กระจัดกระจายอยู่บริเวณไหล่เขา และบนยอดเขาน้อยนั้น มีจุดชมวิวที่สวยงามค่ะ ไป เดินจะเดิน เดินจะเดิน โอ้มีปู่ฤาษีตรงนี้ด้วยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ นี่ค่ะ ทางขึ้นก็จะเป็นทาง เรียกรถหลั่นกันตามเหมือนขั้นบันไดนะคะแต่เดินง่ายค่ะ มันเป็นพื้นที่กว้างๆ ก้มตัวเล็กน้อย ว่าเราต้องสู้กับแรง โอ้โห ได้ยินเสียง หายใจของฉันไหม ไปต่อ เกือบจะครึ่งทางแล้วค่ะ จะถึงยอดเขาแล้วค่ะ ไม่สูงเท่าไหร่ ไปต่อได้ค่ะ ต้องค่อยๆไปเพราะว่า วันนี้ใช้กำลังไปเยอะมากเลย ต้องดูกำลังตัวเองนะคะ ไม่ไหวแล้วก็พักนะ ดูวิว หันหลังไปดูวิวนี่ มองเห็นไหมจ๊ะ วิวสวยเนาะ พื้นที่ราบและห่างไกลไปก็เป็นภูเขานู่น ไปลุยกันต่อจ้ะ อีกนิดเดียว ไปเลยเด้อ นี่ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าไผ่ เอ็นล้มลงมาจ้ะ ร่องรอยเหมือนไม่มีใครขึ้นมาข้างบนเลยนะคะ ลุยกันต่อเลย โอ้โห ต้นไผ่ขวางทางอยู่ข้างหน้าค่ะแต่ดีมันเป็น ไผ่เก่าแล้วใบไม่มีแล้ว ก็ต้องข้ามกันไปยกขาขึ้นไหมโอ้ยกขาขึ้นอยู่เดี๋ยวนะคะ <laughs> มันเป็นทางลาดชันค่ะต้องระวัง อืด กำลังยกขา ให้พ้น ตึง ไปแบบสโลว์นะคะ กลัวสะดุดล้มค่ะ ปึ๊บนี่โอ้ข้างบนนี้เราเห็นก้อนหินชัดเจนเลยนะคะ ยุงเยอะด้วยที่สำคัญ ระวังยุงกัด เราจะเป็นไข้เลือดออก เนี่ยพอเราเดินขึ้นมาเราก็จะเห็นแล้วนะคะ ว่ามีหินอัคนี เต็มพื้นที่เลยค่ะมองไปนี่คือทุกพื้นที่เลยค่ะเต็มไปหมดเลยนะขนาดสั้นๆหักๆนะคะ ไม่ได้เป็นแท่งยาวเหมือนที่เราเจอที่ <coughs> เสาหินอัคนีเนาะที่โคกปรงนะคะ อุย ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะคะเพราะนั้น มันก็จะมี ต้นไม้ต้นหญ้าขึ้นปกคลุม นี่ค่ะเป็นแท่งหินที่โผล่ขึ้นมานะคะเนี่ย โอ้นี่ค่ะ เป็นเหมือนฐานหินอัคนีเนี่ยค่ะ เป็นชั้นขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ นะคะเหมือนมีการทับถมแล้วเป็นชั้นขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง แล้วก็จะมีหิน บริเวณนี้อีกชั้นหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ อีกชั้นหนึ่ง โอ้อันนี้มันเป็นแอ่งลงไปนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เป็นหลุมลงไปเลยค่ะ ชาวบ้านเล่าว่าหลุมที่พบบนยอดเขานั้นเกิดจากชาวบ้านเห็นแสงสว่างปรากฏบนยอดเขา จึงสอบถามพระอาจารย์ที่วัดว่าแสงนั้นเป็นแสงอะไร พระอาจารย์บอกชาวบ้านว่าตรงนั้นมีขุมทรัพย์อยู่ ชาวบ้านสังเกตว่าแสงสว่างโผล่ที่ยอดเขาตรงแท่งหินที่เป็นยอดแหลมจึงพากันไปขุดเพื่อหาสมบัติตรงก้อนหินและขุดจนเป็นหลุมขนาดใหญ่แต่ก็ไม่พบสิ่งใดเลยซึ่งยังคงเหลือร่องรอยหลุมจนถึงปัจจุบันนี้ ต่อมามีเจ้าหน้าที่จากกรมทรัพยากรธรณีมาทำการสำรวจและพบว่าหินดังกล่าวเป็นหินอัคนี ชนิดหินบะซอล เหมือนกันกับที่ตำบลโคกปลงและตำบลยางสาว นี่ค่ะบริเวณนี้เราค่อนข้างจะเห็น เสาหินค่อนข้างชัดเจนนะคะนี่ ที่โผล่พ้นดินออกมาเป็นแท่งๆเลยนะคะ บริเวณนี้ ค่ะ ก็จะเรียงซ้อนซ้อนซ้อนกันนะคะเรียงซ้อนซ้อนกัน ไงดูวิวก่อนค่ะ จุดนี้ ชมวิวสวยๆวิวสวยวิวสวยวิวสวย แล้วก็ลมเย็นด้วย ตรงนี้นะคะ จากที่ชะโงกดูก็คือเหมือนหินที่อยู่ด้านบนเนี่ยค่ะมันสไลด์หล่นลงไปนะคะด้านนี้นะคะ ถ้ามีโอกาสพัฒนาที่นี่นะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็คงจะต้องมาปรับปรุงภูมิทัศน์เพิ่มเติมแล้วก็ทำแนวกั้นเพื่อป้องกันนักท่องเที่ยวนะคะลื่นไถล เพราะว่าบริเวณนี้ที่ป้าสังเกตดูเนี่ยนะคะบริเวณเนี้ย มันจะมีหินเดิมเนี่ยมันสไลด์ลงมานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อป้องกันนักท่องเที่ยว ไต่ลงไปข้างล่างเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะคะควรจะต้องทำที่กั้นเพิ่มเติมนะคะห้ามนักท่องเที่ยวไต่ลงไปข้างล่างค่ะ สำหรับใครที่ชอบชมวิวนะคะก็ขอแนะนำที่นี่อีกหนึ่งที่นะคะที่เขาน้อย วัดเขาน้อยแสงอรุณนะคะอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นี่แหละค่ะ อากาศเย็นดีนะจ๊ะ เห็นแล้วใช่ไหมว่าหินที่ร่วงหล่นลงไปลักษณะเป็นยังไง วันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ ให้ด้วยอย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์เยอะๆนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า เขาน้อย